สวัสดีครับ อาจารย์ พวกผมนักศึกษาคณะครุศาสตร์ อุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม ชั้นปีที่ 2 ภาคสมทบนะครับ สมาชิกภายในกลุ่มนะครับ มีผมนาย Krissada Niyomdecha ครับ นายปรัชญาคงฉิมครับ และนางสาวภัทรวรรณชัยแก้วครับผม วันนี้พวกผมจะมานำเสนอการวิเคราะห์วงจร Power supply นะครับ เครื่องจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงแบบเต็มคลื่น ผลิตค่าคงที่โดยใช้ IC สำเร็จรูปนะครับ ครับผมเรามาเริ่มดูบล็อกไดอะแกรมกันเลยนะครับ ครับผมเริ่มที่ตัวแรกนะครับผม Transformer นะครับ เป็นส่วนประกอบที่ใช้แปลงแรงดันไฟฟ้า AC หรือไฟบ้านนะครับ จาก 220 โวลต์มาเป็นแรงดันไฟฟ้าต่างๆ จากการทดลองนะครับ คือแปลงจาก 220 โวลต์มาเป็น 24 โวลต์นะครับ เพื่อนำไปเป็น Input ของ Rectifier ต่อไปครับ Rectifier ต่อไปนะครับ ครับผมตัวที่ 2 นะครับ Rectifier ครับผม เป็นส่วนประกอบที่แปลงแรงดันไฟฟ้า AC เป็นแรงดันไฟฟ้า AC นะครับ โดยในส่วนนี้นะครับผมเราจะใช้วงจร bridge นะครับเพื่อทำการแปลงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวงจรกันครับ นี่นะครับ นี่คือวงจร bridge นะครับ ครับผม วงจร bridge นะครับ ผมจะทำหน้าที่ครั้งละ 2 ตัวนะครับผลัดกันทำให้ครั้งละครึ่ง cycle ทำให้การเรียงกระแสออกมาครบทั้งซีกบวกและซีกลบนะครับผม ครับผมตัวต่อไปนะครับ เราจะมาดูตัว rectifier นะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาดูตัว filter นะครับ filter นะครับผม filter แม้จะผ่าน rectifier มาแล้วนะครับ แต่แรงดันไฟฟ้า DC ที่ได้จะยังไม่เรียบเพียงพอที่จะนำไปใช้งานนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีการกรองสัญญาณแรงดันไฟฟ้าให้เรียบก่อน ส่วนนี้เรียกว่าฟิลเตอร์ โดยในส่วนนี้นะครับ เราได้ใช้ IC 7824 นะครับ เพื่อกรองสัญญาณให้เรียบ ป้องกันการเกิดกระแสเกินและแรงดันเกินในบางกรณีนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผม regulator ครับ ในส่วนของฟิลเตอร์ มีหน้าที่กรองสัญญาณแรงดันไฟฟ้า DC ให้เรียบ แต่ก็ยังมี ripple หรือแรงดันกระเพื่อมอยู่นะครับ ดังนั้นจะมีการนำสัญญาณไฟฟ้าดังกล่าว เข้าไปสู่วงจร regulator เพื่อทำหน้าที่กรองสัญญาณแรงดันไฟฟ้าอีกครั้งจนสุดท้าย จะได้แรงดันไฟฟ้า DC ที่เรียบคงที่นะครับผม ต่อไปเราจะมาดูการคำนวณนะครับ หาค่า V ripple นะ
ครับ เรามาทำการคำนวณหาค่า V ripple กันเลยนะครับ หรือค่าแรงดันกระเพื่อมนะครับ สูตรของแรงดันกระเพื่อมนะครับ จะมีสูตรว่า แรงดันกระเพื่อมเท่ากับเปอร์เซ็นต์ของที่เราต้องการนะครับ คูณด้วย VP นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ผมต้องการให้แรงดันกระเพื่อมคือ 1 ส่วน 100 นะครับ หรือ 1% นั่นเองนะครับ ของ VP ก็คือ 24 โวลต์นะครับ เมื่อเราทำการคำนวณเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ 2.4 โวลต์นะครับ นี่คือค่าแรงดันกระเพื่อมนะครับ เราจะนำค่าแรงดันกระเพื่อมนี้นะครับ มาใช้ในการคำนวณหาตัวเก็บประจุนะครับ เพื่อให้มีความถี่ที่มีคุณภาพแล้วก็ตรงมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ คือการหาค่าตัวเก็บประจุคือ C1 เท่ากับ VP ส่วนด้วย 2 คูณ F คือความถี่นะครับ คูณด้วย R 1 หรือถ้ามี R มากกว่านี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้กะเอามาบวก R ครับ ให้ได้ R ตัวเดียวนะครับ คูณด้วย V ripple นะครับ V ripple ก็คือค่าที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ เอาครับ เรามาเข้าสู่กันเลยนะครับ โอเคครับ C1 นะครับ จะเท่ากับ VP นะครับ VP ของเราคือแรงดันสูงสุดนะครับ VP ก็คือ 24 โวลต์นะครับ ส่วน 2 นะครับ ตรงมันจะเป็นอยู่ในสูตรนะครับ มันจะมีมาให้นะครับ ความถี่ครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 50 เฮิรตซ์นะครับ จะมีค่าคงที่ คูณด้วย 1K นะครับ คือ R1 ครับ R1 เราต้องกำหนดนะครับ แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับ คูณด้วยแรงดันกระเพื่อมนะครับ 2.4 โวลต์ เมื่อคำนวณออกมาได้แล้วนะครับ จะได้ค่า C อยู่ที่ประมาณ 1,000 ไมโครฟาราดนะครับ แต่ C ในตลาดทั่วไปนะครับ จะไม่มี 1,000 ไมโครฟาราดนะครับ จะมี 1,047 ไมโครฟาราดนะครับ เราก็ใช้แทนกันได้นะครับ มันจะมีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ครับ
ค่ะเรามาดูวงจรจำลองกันเลยนะคะ เมื่อไฟเข้าหม้อแปลงแล้วแปลงไฟบ้านจาก 220 โวลต์ให้กลายเป็น 24 โวลต์ หรือตามความต้องการของเราหรือของหม้อแปลง และเมื่อทำการแปลงแรงดันก็จะเข้าไดโอดบริดจ์จะทำหน้าที่เรียงกระแสไขว่คว้าครบทั้งซีกบวกและซีกลบ และเปลี่ยนไฟ AC ให้เป็น DC โดยใช้ C นี้จะได้จากการคำนวณนะคะ หลังจากนั้นจะเข้า IC 7824 และทำการกรองอีกครั้งโดยใช้ C เพื่อให้มีค่าคงที่มาก แล้วมาดูผลที่ได้นะคะ เมื่อเราทำการรันวงจรผลที่ได้คือ แรงดันที่ออกมาจะอยู่ที่ประมาณ 24 DC ตรงตามความต้องการ ค่ะหลังจากนั้นเรามาดูวงจรจริงกันเลยนะคะ
จริงนะครับ นี่ก็คือทรานซิสเตอร์นะครับ ไฟจะเข้าจากนี้นะครับ จากไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านของเราจะเข้าด้านนี้นะครับ เมื่อเข้าแล้วนะครับ เข้ามาที่หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงจะแปลงไฟนะครับ เป็น 12 โวลต์นะครับ หรือว่า 24 โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็จากนี้มันก็จะเข้าฟิวส์นะครับ พอเข้าฟิวส์เสร็จ มันก็จะมาที่วงจร bridge นะครับ เมื่อมาที่วงจร bridge เสร็จแล้วนะครับ จะมากรองที่ตัว C นะครับ C 1,000 ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่ IC นะครับ เพื่อทำการกรองอีกครั้งหนึ่ง ให้มีความเสถียรมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ไฟจะเป็น DC แล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่ C แต่ละตัวนะครับ เพื่อกรองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มีความเสถียรมากขึ้น แล้วก็ทีนี้ก็จะออกมาเป็น output นะครับ เรามาวัด output ของมันเลยกันเลยนะครับ ครับ output ของมันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 25 โวลต์นะครับ ก็คือผมตั้งแรงไว้ที่ 250 นะครับ ยันจะอยู่ครึ่งหนึ่งของ 50 ก็คือประมาณ 25 โวลต์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าตรงตามทฤษฎีที่เราได้ทำไว้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบ